ไปไหนแล้วไปไหนแล้วอะ ไปไหนเนี่ย ไปไหนเนี่ย เอาอะไรมา พี่ดาโอ้ มาเอาอะไร ไป ฮะกินหมูกระทะ กินหมูกระทะเนี่ยนะ หมูย่างเกาหลี นะหมูย่างเกาหลีทุกคน นะครับ อ๋อน้องหิวนั่นเองนะน้องหิวนะฮะ น้องหิว น้องหิวหมูกระทะ เอาเด็กหิว ปรากฏการณ์ตลาดแตกนะฮะ ไม่พอหรอก ไม่พอหรอก <laughs> โอ้200 200เอาเลยนะครับแมกกาบี้มังสวิรัติแล้วช่วงนี้ เออเออเออ ตึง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  ตึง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  ร้องฝั่งโน้น กี่ทุ่มกี่ยามแล้วเนาะ 4 ทุ่ม 45ยังไม่ดึกเท่าไหร่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องหาเวลาไปต้องไปเลิกงานไปเลย
4 ทุ่ม 45 <laughs> เออ
พรุ่งนี้โอ้โห2
ฮะ
ชั่วโมงว่าพี่แบงค์กับพี่วิ่งจากปทุม
เหรอ
รถติดเลย
ไม่เป็นไรจัดไป
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปเฮียหมูเฮียหมูวันเกิดเฮียหมูด้วยพรุ่งนี้
อ๋อ เอาวันเกิดเขาเหรอ
วันเกิดเฮียหมูด้วย
โอเคโอเค happy birthday ที่นู่นเลย
ให้ลูกสาวอวยพรด้วยพรุ่งนี้
แจมไป
จัดทุกวัน
จัดไป happy birthday ล่วงหน้านะพี่หมูสตาร์วาไรตี้มีความสุขมากๆนะครับพี่หมูสตาร์วาไรตี้ จากแมงกะบี้ฟิล์มจ้าจุ๊บ <laughs> วันเกิดเฮียหมูนะครับพรุ่งนี้นะครับ โอ้ ตลาดแตก เฮ้ยเฮ้ย แล้วป๋าหยดไปไหนวะป๋าหยด ตามเรามาหรือเปล่าเนี่ย
ไปกับพี่ไปกับใครไปพี่ชัยหรือว่าไปบาเดียว
เปลี่ยนตัวครับไปป่าไปพี่ชัยครับสลับตัวกัน พี่ชัยเตรียม standby ตอนเช้า คืนนี้จะนอนบ้านแพ้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้หามะพร้าวกินอีกชอบ ติดใจมะพร้าว <laughs> เดี๋ยวมาไม่ถึง
ว่าจะสับขาหลอกอีกไม่หลอก
ไม่หลอกแล้วรอบนี้ไม่หลอกแล้วไอ้รอบที่แล้วหลอก <laughs> อีรอบนี้ไม่หลอกแล้ว
เตี๋ยวรอบหนึ่งบ้านลมรอบหนึ่ง แมงกะบี้ตามหากันผมเห็นในคลิปนะไหม
ให้ควัก
ในไลฟ์สดโอ้โหตามกัน
แต่ไอ้รอบเนี้ย
รอบนี้ของจริง
รอบนี้ของจริง จัดเลย
แมงกะบี้ตามโอ้โห
ฮะ
โดนสับขาหลอก
จัดไป โอ้โห เฮ้เฮ้ ตันตันตารันตันตารันตัน สักหน่อยนะเดี๋ยวขอไปกินช็อตสักหน่อย จะได้ไปกลับไปพัก
ผมติดตามอยู่3ช่องของแมงกะบี้
อ๋อโอเค
เบบี้บอยแล้วก็แมงกะบี้แล้วก็ใน YouTube
อ๋อโอเค
มีเกินกว่านั้นใช่ป่ะ
มีเกินกว่านั้น YouTube ก็4ช่องแล้ว
ไป YouTube ว่าผม
ฮะ อ๋อนั่นขาไลท์ขาไลท์
เราก็ไลฟ์ทั้งวันทั้งคืนนะ มาเนี่ยก็ไลฟ์ทั้งวันทั้งคืนข้ามวันข้ามคืน
ไม่ผมไลฟ์เล่นๆครับไลฟ์เล่น
ไลฟ์ข้ามวันข้ามคืนเลย เห็นจมูกเห็นจมูกนะ
ๆเห็นจะหมวกพอ
แล้วตัวหาตัวให้เจอ
ตัวไปนอน ตัวไปนอน เอาซัดๆไม่ได้เลยไม่ชัดเลยเนี่ย
ยิ่งซูมยิ่งแตก
ไม่เป็นไรก็สัก8 นาทีเอง
ซูมเยอะมันแตก
แตกปุ๊บเดี๋ยวจะตัดใหม่เก่าได้เลยตัด จะกดออก ออกปุ๊บก็ ตัดใหม่ กดใหม่ ปิดก็กดใหม่ กดใหม่ปิดปุ๊บกดใหม่ ใช่ ไปแล้วเนี่ย นี่ลงมาเลยโรงพยาบาลนะ เรียบเลยนะ เพลงเยอะเลย
เราไปแล้วใช่ไหม
น้องยศกินข้าว เดี๋ยวน้องเลี้ยง
เลี้ยง
เลี้ยงมาเลี้ยงมาเดี๋ยวน้องเลี้ยง
ไปโน่นไปกิน
ไป
ไป ตังเปล่า มีตังเปล่า ที่เหลือ ไปนั่ง
มาเดี๋ยวเชิญ
นี่เขายังไม่ได้กิน
ถ่ายช็อตถ่ายช็อต
ถ่ายคลิปดูนะ ค่ะ ขอบคุณ ไอ้ย่า อากาศอยู่อย่างเดียว ขายป้าแจงแล้วป้าผมป้ายาที่ไหน โอ้ ว่าขาไป ถ้ามาเหมือนแม่วางกันสนุกเนาะ
มันเสร็จแล้วมันต่อแล้วอ่ะ ร้านจะเลี้ยงอาหารนะ มีเยอะ มีแรงขับรถตู้ นะพรุ่งนี้ ฮะ ทำไมนะ เขาเรียกเหรอ ไปก่อนเลยนะ ช่องแคบ ไม่กิน มีมังสวิรัติ กินไม่ได้พี่ ไม่ ผมไม่กินจริง จริงไม่กินจริง เดี๋ยวกลับก่อนเดี๋ยวกลับก่อน เดี๋ยวไปรอฉะเชิงเทรา เต็มที่เลยเต็มที่เลยเดี๋ยวแมงกลับก่อน ไปแล้วไปแล้ว นะ โอเคโกโกโกกลับแล้ว